ค่ะก็เมื่อกี้ได้ขึ้นไป ดูเรื่องผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็ผู้บาดเจ็บทั้งหมดจากการ เหตุเกิดแผ่นดินไหวนะคะก็ได้รับพระบรมราชานุเคราะห์นะคะอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์หมดทั้งหมดนะคะพระราช เลขาได้แจ้งมาเมื่อกี้ค่ะ
มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
ที่นี่มีกี่คน
ตอนนี้ที่นี่มี2คนนะคะเมื่อคืนเห็นบอกว่ามีอีกคนนึงคนที่3แต่ว่ามาจากข้างนอกที่เขาเป็นตึกอื่นแล้วก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยแต่ว่าออกไปแล้วเรียบร้อยมีเจ็บไหล่เจ็บอะไรเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมี2เคส เคสหนึ่งอยู่ใน ICU นะคะเมื่อกี้ขึ้นไปดูก็คือดูเคส ICU มาอีกเคสหนึ่งอยู่ในวอร์ดปกติแต่ว่ามีปัญหาคล้ายกันคือในเรื่องของ ปอดรั่วนะคะแต่ว่าเคส ICU เนี่ยเผอิญน่าจะมีการติดเชื้อมาก่อนแล้วก่อนเกิดเหตุการณ์เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีการที่เป็นไข้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะหมอบอกว่าถ้าระยะเวลาแค่นี้จริงๆมันไม่น่าจะได้จากที่เกิดหน้างานนะคะก็2เคสแต่ว่าบอกว่าน่าจะโอเคค่ะที่ปอดรั่วปกติที่อยู่นอกวอร์ดก็น่าจะ 2-3 วันน่าจะหายค่ะ
ทั้งหมดเป็นแรงงานต่างชาติหมดเลยใช่ไหมคะท่านนายก
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบชื่อคนหนึ่งไม่ทราบชื่อคนหนึ่งค่ะ
ท่านนายกเรื่องของโรงพยาบาลค่ะที่ในการรองรับแบบเคสฉุกเฉินอะไรเงี้ยค่ะจะได้เน้นย้ำ
ค่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยได้ฟังทางคุณหมอนะคะก็เล่าในเรื่องของว่าเมื่อวานเนี่ยได้นำคนไข้ลงมาที่ชั้นล่างเลยรวดเร็วมากนะคะก็มีพยาบาลหลายคนที่ยังเฝ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใน ICU ก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายเพราะว่า อยู่ในขั้นวิกฤตนะคะพอลงมาได้จริงๆของเมื่อวานนี้ปลอดภัยหมดกลับขึ้นไปก็ กลับขึ้นไปอย่างปลอดภัยหมดนะคะลงมาเป็น500กว่าคน ค่ะแล้วก็ปลอดภัยหมดถือว่าทางโรงพยาบาลนี้ก็ ประสานงานได้ดีมากๆนะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ทางสาธารณสุขอะไรเงี้ยค่ะช่วยกันสื่อสารต่อในเรื่องของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนเพราะว่าการ ต้องย้ำเตือนในเรื่องของมาตรการพวกการอย่างเช่นการซ้อมหนีไฟอะไรพวกนี้ค่ะทุกคนก็จะทราบว่าต้องทำยังไง ค่ะ
โอเคไหม
โอเคประมาณนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ